ครับ เปรียบเทียบระหว่าง Cab4 LDA กับ Cab4 Z ต่างกันยังไงนะครับ เริ่มจากรูปทรงรถก่อนเลย รูปทรงรถเหมือนกันเลย แตกต่างกันที่วงล้อครับ ล้ออัลลอยของ LDA จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนล้ออัลลอยของตัว Z นะครับ จะเป็นคลิปดำแบบนี้เลย นี่สวยๆเลย
ก็คือเป็นดำตัดด้วยเงิน
ใช่ครับดำตัดด้วยเงินนะครับ ล้ออัลลอยตัว Z ส่วนข้างหน้านะครับ ภายนอกนี่คือจะมีเป็นตัว ส่วนข้างหน้านะครับ ไฟตัดหมอกจะเป็นฮาโลเจนนะครับผมตัว LDA ส่วนไฟตัดหมอกตัว Z นะครับ จะเป็น LED แล้วแบบนี้เลยคราวนี้เรามาดูภายในกันครับผม ส่วนภายในตัว LDA นะครับ ตัวเบาะเป็นเบาะผ้าครับผม เป็นเบาะผ้า ด้านข้างนะครับ จะไม่บุหนังนะครับผมพวงมาลัยนะครับ จะไม่มี cruise control แล้วก็เป็นลายสีดำแบบนี้ ส่วนคอนโซลนะครับ ก็จะไม่ได้บุผ้าเหมือนตัว Z นะครับ ตรงนี้เหมือนกัน ตรงนี้ภายนี้ตรงนี้เหมือนกันครับ และอย่างหนึ่งที่ต่างกันก็คือแอร์หลังครับผม แอร์หลังนะครับผม คราวนี้เรามาดูตัว Z กันครับผม ส่วนเบาะตัว Z นะครับ จะเป็นเบาะหนังนะครับ Coolmax นะครับ ไม่เก็บความร้อนจะบุหนังฝาประตูนะครับผมตัว Z คอนโซลด้วยครับ บุหนังคอนโซล ส่วนพวงมาลัยจะมี cruise control แล้วก็multifunction พร้อมกับลวดลายลูกเล่นนะครับผมที่สวยงามมากขึ้น ส่วนตรงนี้นะครับต่างกันคือหัวเกียร์ แล้วก็ขอบเกียร์นะครับผมที่มีความต่าง ข้อแตกต่างระหว่างตัว Z กับ LDA นะครับ ก็คือแอร์หลังนะครับผมที่ชัดเจนเลย หากใครสนใจ ISUZU ทั้งเป็นตัว Cab4 Z Cab4 LDA นะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ISUZU สยามซิตี้ สาขาเกษตรนวมินทร์หรือติดต่อที่เบอร์ 027628888 หรือเพจสาขาได้เลยครับผม สวัสดีครับ